สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมแวร์เดอร์เบรเมน เรทราคาคู่นี้เปิดที่เจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นฝ่ายต่อราคาที่ 1 ลูกครึ่ง-5นะครับ จะลงเตะกันที่สนามซิกนัลอิดูนาพาร์คเวลา 2:30ของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รั้งรองจ่าฝูงครับทีมของนิโก้ควัตกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งครับไม่แพ้ใครมา 11 นัดติดต่อกันล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตมา3-3ในเกมรุกรับกันอย่างดุเดือดครับแม้จะเสียประตูไปเยอะในนัดล่าสุดแต่ภาพรวมฤดูกาลนี้โควัชได้ปรับจูนให้เสือเหลืองเป็นทีมที่เน้นระเบียบวินัยและเสียประตูยากขึ้นครับ เก็บคลีนชีทได้ 8 นัดจาก 15 เกมแรกส่วนปัญหาตัวผู้เล่นเจ้าบ้านจะไม่มีอารอนเซมิโน่นะครับที่เจ็บกล้ามเนื้อครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแวร์เดอร์เบรเมนนะครับสถานการณ์ค่อนข้างฝืดครับล่าสุดทำได้เพียงเสมอเอาส์บวกมา0-0และสะกดคำว่าชนะไม่เป็นในฐานะทีมเยือนมาแล้ว 6 นัดติดต่อกัน ปัญหาหลักก็คือความเฉียบคมครับโดยยิงไม่ได้เลยติดต่อกัน 3 นัดหลังสุด รวมถึงเกมรับที่ยังเสียประตูบ่อยครั้งครับเสีย 11 ประตูจาก 6 เกมหลังสุด ด้านตัวผู้เล่นเบรเมนขาดตัวหลักเพียบเลยครับทั้งมิเซลไวเซอร์วิกเตอร์เบอร์นิเฟสและก็ฟิลิกอากูครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนนักเตะที่เป็นตัวความหวังก็จะมีโรมาโนชมิดนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งที่เป็นหัวใจในการสร้างสรรค์เกมครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทีมของโควัชเปลี่ยนสไตล์มาเล่นบอลที่เน้นความชัวร์และรัดกุมมากขึ้นเมื่อเจอกับเบรเมนที่กำลังขาดความมั่นใจและมีปัญหานักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะคาดว่าเจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่และหาช่องเจาะเข้าทำได้ไม่ยากครับ เกมนี้ที่จะให้บอลต่อครับเห็นควรเลือกเชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบกระจัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ